ฝักบัวธรรมชาติ
ใช่ค่ะ
<laughs> นี่จะทำฝักบัวธรรมชาติล้มละลาย
อาบน้ำค่ะ <laughs> ต้องแบบนุ่งแบบชุดกะเหรี่ยงแดงอะเนาะค่ะตรงนี้สวยมาก่
<laughs> ใช
ธรรมชาติค่ะ
สวย
ภาษากะเหรี่ยงแดงก็แสแหะนะคะ
อาแสแฮ
แสแหะค่ะ
เอามาเอดีกันก่อน
สีฮิใช่ไหมสีฮิน้องบ่
ใช่ตากล้องเล่นมุกอะไร
มา
พี่ริงนี่คือตากล้องของเรานะคะอู้สวยมาก
สวัสดีค่ะ
สวยหุ่นดีเซ็กซี่ที่สุดในกลุ่ม สวัสดีค่ะ ตอนนี้พิชอยู่ที่หม่องจำเปนะคะ อยู่รีสอร์ทของเพื่อนนะคะ คือทางไปรักไทย รีสอร์ทของเพื่อนพิชก็คือที่พิชเคยรีวิวคลิปที่แล้วนะคะ ก็คือตอยนั่นเองนะคะ ที่เคยออกกับพิชมา2คลิปแล้วนะคะ แล้ววันนี้ ตอยจะพาพิชมาทำอะไรเอ่ย
วันนี้จะพามากินส้มตำและมาเล่นน้ำหลังรีสอร์ทนี่ครับ
ค่ะแล้วอยากจะบอกว่าบรรยากาศมันได้มาก เราต้องไปทำส้มตำกินเนาะตอยเนาะ
ใช่
บรรยากาศรอบๆชื่อรีสอร์ทของตอนนี้ชื่ออะไรคะ
ร้านอาหารไทยกำแพงเพชรครับ
อ๋อทำไมถึงชื่อกำแพงเพชรอ่ะ
เพราะว่าคุณแม่แบบเป็นคนกำแพงเพชรแล้วก็สูตรอะไรอย่างเงี้ยครับก็มาจากกำแพงเพชรภาคกลางนี่เองครับ
เป็นอาหารภาคกลางแต่ว่าอยู่ทางภาคเหนือของคนไทยใหญ่นะ
ใช่ ใช่ แต่
อาหารแตกต่าง
ตอนนี้ร้อนมากเลย เพราะว่าอากาศร้อนก็มาพาพี่มาเล่นน้ำก่อน <laughs>
ใช่ค่ะใช่ค่ะแล้วก็มากับเพื่อนอีกคนหนึ่งนะคะ สวยมากเพื่อนในกลุ่มพีช <laughs> เป็นสาวไทยใหญ่นะคะ
ครับ ครับ
แต่ว่าสวย อันนี้ก็เป็นผ้าขาวม้าที่พี่
เดี๋ยว
FC ส่งมาให้นะคะ ต้องขอบคุณมากๆนะคะ สวยไหมคะตอย
สวยมากเพราะว่า
ลายแบบกะเหรี่ยงแดงเลยเนาะ
ใช่เป็นผ้าขาวม้าทอมือที่แบบ
สวย ใช่
มีหลากสี
ใช่ดูแบบสวยมีคุณค่ามีคุณค่าทางใจนะ
ใช่
อะไรที่ทำด้วยมือนี่มีคุณค่าทางใจนะคะ
ใช่ ใช่
วันนี้พี่แต่งตัวแบบ <laughs> อันนี้มากเลย
ที่แต่งตัวแบบ สบาย <chuckles> เพราะว่าอากาศร้อน
<laughs> สบายไปหมด ใช่ค่ะ
ถ้าขับรถเครื่องนี้ละลายได้เลยนะ <laughs>
เดี๋ยว <laughs> ใช่ค่ะ เดี๋ยวเราจะไปเล่นน้ำกันข้างล่างนะคะ เดี๋ยวจะพาไปดูบรรยากาศข้างล่างเรียบร้อยแล้วนะคะ
ใช่
ดูค่ะ เป็นผู้หญิงในร่างผู้ชายนะคะ ต้องแข็งแรง
<chuckles> ร้อนอ่ะเนาะ
เราจะไปทำข้างล่างกันอุ้ย
เป็นระเบิดลงนะคะแต่ลงช่วง
ระเบิดลงค่ะ
ใน ทุกๆ1 ชั่วโมงนะคะ
มันเป็นลูกอะไรอ่ะ
เขาเรียกว่าหมาแบบสลาอย่างนี้หรอ
แบบอะไร โอ้สวยอ่ะบอย สวยมากเลย
โอ้
ระวังนะคะ เราจะไปตามกันตรงไหนคะ
ระวังอันมือกล้องสะดุดล้มนะ
ระวังนะคะตากล้องค่ะ
ตากล้องดูดีๆนะ
วันนี้ก็ ตากล้องก็สวยมากวันนี้
ไม่งั้นนี่ตากล้องจะลงดอยโดยแบบ ภายใน2 วินาที
ระวังนะคะตากล้อง
โอ้ย
อันนี้เราจะตำกันตรง
อย่าเพิ่งบอกตากล้องค่ะบอกตัวเองก่อนค่ะ
นี้ใช่ไหม
ฮะใช่ใช่
ตำตรงนี้ใช่ไหม อันนี้ครกในตำนานใช่เปล่า
ใช่แล้วตรงนี้เป็น อุปสรรคเพิ่มเติม
เขาอย่างว่าไงเนี่ย ตรงนี้เหรอ
เออเดี๋ยวโยกมันหัว อะไรโยกที่
เราจะตำตรงนี้ใช่ไหมคะ วิวธรรมชาติ
ไม่เห็นทางค่ะ
เหงื่อแตกหมดแล้ว สวยอะธรรมชาติมากเลยอะ
เดินมาแค่นี้นี่เหมือนเดินมา1 กิโลเลยอ่ะ
ใช่เดินมาแค่นี้นี่เหมือนเหนื่อยมากเลยนะคะ
เหงื่อแตกมากเลยอ่ะ อากาศก็ร้อนมาก
ใช่
ต้องการแบบเล่นน้ำ
<laughs> เดี๋ยวเราตำส้มเสร็จเราจะไปเล่นน้ำข้างล่างกันนะวิวสวยมากข้างล่างอ่ะ
ใช่
อุ้ยมันน้ำกระเพแหละต้อย
อืม
น้ำไหลแบบนี้เลย
ใช่ไหม ไปตรงนั้นเลยอะ
พี่ริงนี่คือตากล้องของเรานะคะอู้สวยมาก
สวัสดีค่ะ
สวยหุ่นดีเซ็กซี่ที่สุดในกลุ่ม เจอพี่เซ็กซี่นะคะต้องเจอคนนี้ก่อน อันนี้
อืม
ได้เลยอ่ะได้เลยอ่ะ โหส้มตำวันนี้
ย้อมผมด้านในนี่เหมือนลิซ่าเลยอ่ะ
เออใช่อ๋อได้
<laughs> เป็นเทรนเนาะ
เบา เบา
<laughs> ได้ย้อมผมด้านในเหรอ
เป็นเทรนเนาะ
ใช่ใช่
โอ้สวยอ่ะ
อืมงามเนอะ
จริงๆย้อมมันสีออกขาวๆนะแต่มันไม่ได้ขาวมันแดงหมดเลย
สวย อันนี้ก็สวยนะได้แล้ว
อืม
นี่เครื่องปรุงเรียบร้อยแล้วนะคะ ตรงเนี้ยชอบตรงนี้มากเป็นธรรมชาติตรงน้ำไหล ไหลเป็นกระบอกไม้ไผ่ไปเลยอะ มันไหลก็ถึงแล้วนั่นต้อย
อะไรก่อนตั้งล้าง
อ๋อไหลไปตามสายแบบนี้เลย นั่นไงไหล ออกกันในอะเนาะ
ใช่
เออสวยอะ รีสอร์ทเพื่อนนี่คือสวยมากนะคะธรรมชาติมาก แค่เราไปเล่นน้ำเล่นตรงไหนอะ
หืม
ถ้าเราไปเล่นน้ำเราเล่นตรงไหนคะ ได้หมดเลย
ได้หมดเลย ถ้าตอนถ้าไม่มีโควิดนะก่อนหน้านี้ก็คือแบบคนเต็มตลอดเลยอะตรงเนี้ยเขามาปูเสื่อกันตรงเนี้ยเต็มไปหมดเลยตัวนี้ก็คือ
อืม อืม
คนจองแบบว่าเต็มเลยอะเนี่ยตรงเนี้ยคนก็ได้ทำเพิ่มใหม่นี่เพิ่งทำใหม่ฝั่งโน้นก็ทำใหม่
อืม เป็นรีสอร์ทในหุบเขา เหมือนกับหลุมดำเพราะว่ามาปุ๊บไม่มีสัญญาณเลยค่ะ
ใช่ <laughs> มันเป็นที่อับสัญญาณรีสอร์ทที่เนี่ยใช่มันก็
<laughs> อ๋อ เจ้าของเป็นคนพูดเองนะคะว่ามันเป็นหลุมดำ <laughs> แต่ว่าคุ้มอ่ะไม่มีสัญญาณแต่มาเจอแบบนี้คุ้ม
ใช่คล้ายๆเหมือนหลุมดำนี่แหละ โค้มแต่ว่า ใช่
ไม่ต้องมีสัญญาณก็ได้ คุ้มมาก ไปตามส้มตำกันขั้นตอนการตำส้มตำแล้วนะคะเพื่อนจะเป็นคนปรุงพี่จะเป็นคนตำนะคะ
ตอนนี้ถึง
ขั้นตอนแรก
ค่ะใส่อะไรบ้าง
ต้องใส่อะไรบ้างครับขั้นตอนแรกต้องใส่กระเทียมก่อนอันดับแรกเนาะ
ค่ะใส่เข้าไป
เรากินกันกี่คนอะสามคนก็หนึ่ง
3 คนใช่
สอง สาม
โอ้เยอะมาก
เยอะไปไหม
เยอะไปนิดนึง
ไม่เป็นไร
โอเค บรรยากาศดีมากเลยโอ้โห มีวิวแบบตำส้มตำอยู่ด้วย อ่ะต่อไปใส่อะไรคะ
ต่อไปใส่หมักพริกค่ะหรือว่าภาษาไทยเขาเรียกว่าพริก
ค่ะภาษาไทยเรียกว่าอะไรคะ
แต่ภาษา หมักพริกอ๋อ
หมักพีดอ๋อภาษากะเหรี่ยงแดงก็แสแฮะนะคะ
อ๋อ อาแสแฮ
แสแฮะค่ะ
เอามาเอบีกันก่อนค่ะ
สีหิใช่ไหมสีหิน้องบ่
<laughs> ใช่ตากล้องเล่นมุกอะไร
<laughs> มาก็ยังงงๆ <laughs> ล้อเล่นล้อเล่นนะ
ต่อไปเป็นอะไรคะ
ต่อไปเป็นอะไรอ่ะ เราก็ไม่ค่อยตำทุกวันนะ
บีบน้ำปลา
<coughs>
แม่บอกว่าน้ำปลารูใหญ่ต้องค่อยๆใส่
ก็เสิร์ฟในต้อง น่ะ
ใช่
อ๋อ
อ๋อใส่ไปแล้ว
ไหนไหน
ใช่ก็หางแฮม มะนาว
แล้วก็ นี่นะ นี่สองช้อน
ตากล้องชอบกินเปรี้ยวเผ็ดหวานเค็ม
แซ่บค่ะ
แซ่บอะไร เขาบอกว่าเขาแซ่บ
หรอตากล้องแซ่บเหรองงมากเลยอ่ะอันนี้เนาะ
ใช่ค่ะ อ่ะต่อไปนี่เป็น น้ำตาล
น้ำตาล
อันนี้คือแม่ของเพื่อนเตรียมให้พีทหมดเลยนะคะ เนี่ยใจดีมาก อือหือ มันคงจะหวานหวานแล้วนะเนี่ยใส่เยอะขนาดนี้
เราใส่เพิ่มดีกว่าเพราะว่าต้องแบบเราต้องปรับรสชาตินิดนึง
อ่ะ น้ำตาลเหรอ อ๋ออันนี้นัวๆนี่มันเค็มอยู่แล้ว
เอออันนี้ไม่ได้น้ำตาลเพราะว่า ใช่มันกินอยู่แล้ว
โอเค หอมมาก อ่ะต่อไปก็มะนาวใส่แล้วนะเมื่อกี้
อืม
ถ้าจะเป็นไงไม่รู้นะ <laughs> ผงชูรส
ชูรส
เป็นการตำส้มตำได้มั่วมากเลย <laughs> บอกตรงๆว่ามั่วมาก
แล้วก็ อันนี้อะไรนะ
กุ้งแห้ง
ไม่แห้ง
กุ้งแห้งเขามาใส่สุดท้ายไม่ใช่เหรอ
กับ
ใส่สุดท้ายเขาโรย
เหรออันนี้ใส่นี้ก่อนหรือเปล่าหรือว่าไง
อันนี้ใส่ ใส่
ใช่ค่ะใส่นี้ก่อน
ใส่นี้ก่อนเนาะ
ใช่ ใส่
ค่ะ นี่
อันนี้เขียงธรรมชาตินะคะ
สามารถเป็นโต๊ะแล้วก็เขียงได้ด้วยนะคะ
<laughs>
เนี่ยค่ะเขียงเรา
เราจะทำอะไรก็ได้นะคะ เพราะว่าเจ้าของอยู่ตรงนี้นะคะ
ใช่
<laughs> ทำโซโปรกเดี๋ยวเจ้าของมาเก็บค่ะ
แล้วเจ้าของไม่ได้มาเก็บ
ใครเก็บคะ
คุณพ่อนี่แหละค่ะมาเก็บ
<laughs> คุณพ่อเป็นคนมาเก็บ
โอ้ย โอ้ย
เดี๋ยวเรากินเสร็จแล้วเราก็ต้องช่วยกันเก็บนะคะ เพราะว่าเราเป็นแขกที่ดีนะคะ
ใช่ อืม
ขอบไม้เลยอ่ะ เนี่ยกินแบบธรรมชาติจริงๆเลยเนี่ย
ใช่
เราจะกินที่นี่หรือไปกินข้างริมน้ำ
ได้หมด
ได้หมดเลยใช่ไหม
ใช่
เล่นน้ำไปด้วยกินไปด้วยก็ได้นะคะ
ใช่
โอเคพอแล้วมั้ง
กินเลยครับ
ดู <laughs> น่ากินไหมอ่ะ
แล้วก็ถั่วฝักยาว
ดาวว่าน่ากินไหม
ต่อไปก็ถั่วฝักยาวเนาะ
ค่ะใส่เข้าไป
ส้มตำแบบ original เลย
เราจะให้ตากล้องเป็นคนชิมคนแรกนะคะ
ตายแล้ว
อืม
แต่
จะท้องเสียไหมนะ
อืม ต้องอร่อยแน่นอน
ดูจากการซอยอุ้ย
เชื่อฝีมือ ก็บอกแล้วว่าอันนี้มันเป็นระเบิดอ่ะไม่ต้องตกใจนะท่านผู้ชม <chuckles>
ค่ะอ้าว หน้าร้อนนะคะพี่ก็เลยอยากจะพาพี่ๆมาดูบรรยากาศแถวบ้านนะคะ ว่ามาเล่นน้ำมาทำส้มตำกินนะคะ
ใช่
บรรยากาศมันดีมาก
ก็คือว่า ทางนี้ ร้านนี้ก็เป็น เส้นทางท่องเที่ยวด้วย
ทางไปบ้านรักไทย
ทางขึ้นใช่เขาก็เลย ถ้าผ่านก็คือต้องแวะอะเพราะว่า บรรยากาศคือมันก็ เหงื่อแตกนิดนึง <chuckles>
ไม่นิดแล้ว
โอ้โห
โอเค ค่ะเดี๋ยวตำกันเสร็จแล้วมาดูกันต่อนะคะ
ใช่ค่ะ
เราติดโกนไปแล้วอันนี้ก็เป็นจุดที่ลงมาแบบเสียวๆนะคะ
แบบ
ของรีสอร์ทของเพื่อน ที่จะพาไปดูนะคะ ว่ามันลงแบบ มีแบบท้าทายด้วยนะคะ ที่ลงแบบท้าทาย เนี่ย มันเป็นเชือก
เพื่อนนี่แบบ อยู่มาที่นี่นี่ไม่เคยลงทางนี้เลยอ่ะเห็นแขกลงกันอ่ะ
<laughs> ไม่เคยเลยใช่ไหม ไหนลองลงดูซิ
อยู่บ้านที่นี่ไม่เคยลงเลยอ่ะเดี๋ยวต้องลงดูก่อน
เนี่ย มันจะลงแบบเหมือนแบบ
แต่ว่า
ปีนเขาอะเนาะ
ใช่แต่ว่า ถ้าเราล้มน่าจะดังอยู่แหละเนาะ
<laughs> ถ้าล้มก็เราอยู่ตรงนี้เราก็ล้มไปด้วยนะเนี่ย เอาลงมาดูสิคะ
อันตรายเนาะ
เนี่ย ใครเป็นคนทำไว้อะ
น่าจะเป็นพ่อ
พ่อตอยทำไว้ใช่ไหม
ใช่โทษ โอ้
ระวังนะตอยระวังนะระวังนะ
ไม่ลงยากเลยอ่ะ
เนี่ยแขกที่มาพักที่นี่เขาก็มักจะลงกันทางนี้ใช่ไหมตอย
ใช่ใช่โอ้
ถ้าแบบท้าทายนะโอ๊ยโอ๊ย ตอย อย่านะอย่านะ
เย้ลงได้แล้ว
น่าลงได้แล้วแล้วก็จะมีแบบ เป็นบันไดอย่างนี้นะคะ
หืมน่าลงมามากเลย
แล้วอันนี้ลงได้ไหมในตอยลงไปทางนี้ไหม
อือหือ
ตกลงตรงไหนแน่
เห็นไรเลื่อนนะเนี่ย โอ้
<laughs> สวยเลย
ลงต่อเหรอ อาจจะ หมดแล้วล่ะ
ไม่ดีกว่านะเราว่าตรงจุดนี้เป็นอะไรคะตอย เป็นตรงน้ำไหลใช่ไหม
อืมใช่
นี่น้ำไหลสวยมาก เนี่ยไหลมาจากน้ำมันมาจากตรงไหนคะตอย
น้ำจาก น้ำมาจากน้ำร่องด้านบนเลย
อ๋อ นี่ไง
ใช่
ไหลลงมาแล้วก็มาตรงนี้เนาะ ก็เป็นน้ำล้างมือล้างเท้า
ใช่
พี่ขอล้างบ้างสิ สวยนะ
นี่ไง
แสงกำลังมาพอดีเลยเนาะ
ใช่
สวยอะ
โอ้ยสวยนะนี่
ชื่อ อาบน้ำได้ไหม
อาบได้เหมือน ฝักบัวธรรมชาติ
อืมใช่ค่ะ
<laughs> นี่จะทำฝักบัวธรรมชาติล้มละลาย
อาบน้ำค่ะ <laughs> ต้องแบบนุ่งแบบชุดกะเหรี่ยงแดงอะเนาะถ่ายตรงนี้สวยมาก
ใช่
อาบน้ำธรรมชาติค่ะ
สวย กินได้อยู่
โอ้น่ากิน น่ากินนะจัดจานแล้วสวยเลย วิวก็ได้ ค่ะตอนนี้ได้ส้มตำจานใหญ่ๆเราจะไปกินข้างล่างกันนะคะเพราะว่ามันได้ feel กว่าบรรยากาศดีกว่า อู้สวยอ่ะตรงนี้ ตรงนู้นก็สวยตรงนู้นก็มีที่นั่งด้วยนะคะ
อืม ใช่
สวยมาก
โอ้ย
ระวังนะคะ
ระวังกลิ้งนะ <laughs> เออ
ค่ะ
เตือนแล้วนะพี่
เราเป็นคนซุ่มซ่ามใช่ไหม
<laughs> ไม่เท่าไหร่ โอ้ยไปไหนล่ะ อือหือ
สวยมากเลยค่ะบรรยากาศโอ้โห เราจะไปนั่งที่ตรงไหนกันคะตอย
นั่งกลางน้ำเลย
ตรงไหนคะ
ตรงเกาะกลางน้ำเลย
ตรงนี้ที่กำลังอ่ะ
ใช่ ตอนนี้แหละในกันนะครับ
อ๋อแล้วเนาะ
ใช่
อืม
ไหน
อ๋อสวยนะหม้อตอยตรงนั้นก็สวยอ่ะ
ใช่
สวยมากตรงนี้ก็สวยเนาะ
ใช่เห็นไหม
อืมดีดีไปกินส้มตำกัน
<chuckles>
บรรยากาศค่ะโห บรรยากาศชิลมากนะคะพี่มาพักที่นี่คือ คุ้มมาก มีเล่นน้ำก็ได้นะคะ บรรยากาศสวยจริงๆค่ะ ชิลๆข้างริมน้ำ ร้อนไหมคะ
ร้อนมากค่ะ
นี่ค่ะ
<laughs> ต้อยจองไหมเนี่ย
เดินลงมานี่เหมือนประมาณ10 กิโลเมตร
<laughs> พอเดินมาทางนี้เองนะเนี่ย
ใช่
เนี่ยนี่คือร้านของตอยนะคะว่าตรงนี้คือรีสอร์ท
สวยกันนะ ได้สูงกันถึงก็
52
อ๋อเลย
ไปค่ะตอนนี้เพื่อนจะชวนไปเล่นน้ำนะคะตรงนี้นี่คือจุด signature ของรีสอร์ทเพื่อนนะคะ สวยตรงมีเถาวัลย์ด้วย
โทรศัพท์กันน้ำใช่ไหมคะพีท
อะไรนะคะ
โทรศัพท์กันน้ำใช่ไหมคะ
กันน้ำค่ะแต่ก็ไม่มากนะ
อ๋อกันน้ำออกนะคะ
กันน้ำ
<laughs> กันน้ำออก
เป็นแบบอันนี้เนาะ signature ตรงมันมีเถาวัลย์นะคะ
ใช่นี่
อยากแนะนำตรงไหนบ้างตอย อยากแนะนำที่อยากเล่นตรงไหน
ใช่แนะนำ <laughs> เรามาดูลูกพีช Channel จับกบกันนะคะเมื่อกี้ลูกพีช Channel เห็นกบนะคะแล้วก็มีการจับไปเรียบร้อยแต่ไม่โดนนะคะ <laughs> จะมีการจับกบอีกไหมโอ้
ตอยมันมืออะไรแต่
เหรอ
เข้าไปทางกับก้อนหินหัว
แต่ลูกพีช Channel วันนี้นี่ประมาณ10 ครั้งแล้วนะที่ ล้มเนี่ย <laughs> เดินมานี่นับได้เลยนะ
เราจะมีเสื้อผ้าเปลี่ยนไหมเนี่ยตอย
มีอยู่
เล่นอุ้ยเข้าเข่าแล้วอะ
เข้าเขาแล้วอุ้ย
ดูตากล้องแบบตากล้องคนใหม่ของเราแบบไม่กล้าเดินมาเลยค่ะ
อ่ะ ลงมาเลยค่ะ
สวยๆเฮ้ยสวยมากนะแม่
<chuckles> สวยเนาะโอ้นี่เห็นไหม
แนะนำให้มานะคะ
สวย ห้ามออกกล้องบ่อยเดี๋ยวมีแฟนเยอะ
อะไรนะ
<chuckles> ห้ามออกกล้องบ่อยเดี๋ยวจะได้มีแฟนเยอะอ่ะ
อุ้ยลึกอุ้ย ท่วมคอเลยอะ
ลึกเหรอ
เรื่องของจริงเลยอะ
ไหนลองดูซิว่าลึกไหม <chuckles> จุ้มเหรอเนี่ย
เอ้ยกันในลึกเนาะ
อืม
อุ้ยฟินมาก เย็นสบายเลยค่ะ จะไหลตีต้อยถ่ายไว้นั่น
เอ้ย
อันนี้เป็นสะพานเหรอคะตอย
ใช่ค่ะ
เป็นสะพานใช่ไหม
อ้า
เป็นยังไงบ้างคะตอย
อ๋อ
เราลึกมาก สบายอ่ะ ฟินจังเลยโอ้ เนี่ยตรงนี้คือสะพานข้างหลังนี่คือสวยมากนะคะพี่เห็นเพื่อนถ่ายรีวิวหลายครั้งแล้วพี่ก็เลยว่า มาจะมาสักครั้งไม่รู้ว่าเพื่อนถ่ายตรงเนี้ย
มาแลกกันนะไง
เนี่ยมาเลย
กัดหลุมกัดรู้ ลงเรา หายกัดอ่ะ
เราจะหลอกล่อด้าล่อด้าลงมานะคะ ด้าลงมานะ หุ่นคือแบบเปะเวอร์เลยอ่ะ
เดินลงไปแล้วปุ๊บ
<laughs> หน้าเหมือนเราเมื่อกี้ไง
ไปลาดล้มเลยนะ
ปลาลาดล้มคืออะไร
ปลาลาดล้มคืออะไรคะ
ขอแปลให้หน่อยค่ะ
ปลาลาดล่มก็คือ
เราผิดท่าทางการเดินนะ
<laughs> ใช่ เป็นภาษาไทยใหญ่นะคะ ตอยพูดภาษากะเหรี่ยงได้ไหม
ไม่ได้เพื่อนมันกะเหรี่ยงเยอะไงก็เลยแบบเราซึมซับมาอย่างเงี้ย
อ๋อ เราอีกคนเราคนนึงแล้วเนาะ
ใช่ใช่แต่ว่า
กินข้าวไปว่า
เอดีแต่ว่าเพื่อ่นนี้ไม่เคยพูดกะเหรี่ยงให้ฟังเลยนะ <laughs>
แน <laughs> เราด้วยหรือเปล่า อ๋อเราต้องพูด
แต่ว่าเราอะได้ยินเพื่อนอย่างเงี้ยบางครั้งพี่ก็พูดให้ฟังอยู่นะแต่ว่า
อืม
เราไม่ได้เป็นกะเหรี่ยงไงพี่ก็คงจะไม่มาแบบเป็นภาษากะเหรี่ยงให้เราฟังหรอกเนาะอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ส่วนมากจะพูดภาษาไทยใหญ่เนาะภาษาใต้อะเนาะ
ใช่
ในกระไนแคมน่ะร้อยสวยมากค่ะตรงนี้ โอ้ยพี่ๆคะถ้ามาเนี่ยมาพักที่นี่ได้นะคะที่รีสอร์ทเพื่อนคือมันคุ้มตรงที่ว่ามาแล้วก็ได้เห็นบรรยากาศแบบนี้มานั่งพักนั่งอะไรได้หมดเลย คือเพื่อนไม่ได้กักสถานที่นะคะมาก็คือเพื่อนแบบบริการเต็มที่นะคะ นี่รีสอร์ทเพื่อนก็จะไปเป็นหลังเป็นหลังนี้นะคะ ธรรมชาติของจริง ในที่สุดนะคะนาด้าก็เปียกจนได้ <laughs> หลังจากที่ไม่อยากเปียกก็เปียกจนได้ค่ะมะม่วง3 ปีโย
อืมให้แล้ว
มันจะเป็นมะม่วงต้นมะม่วงตรงนี้แล้วก็ตกลงมานะคะพอตกลงมาปุ๊บเพื่อนก็จะเก็บกินที่นี่
เมื่อก่อน
<laughs> แล้วไม่เก็บที่ต้นนะโอ้มันสูงใช่ไหม
ใช่เพราะว่าต้นมันสูงมาก
อ๋อมันก็เลยจะตกจากตรงนี้
ใช่
ตกลงมาตรงนี้
ตอนนี้ก็ฤดูมะม่วงเหมือนกันมะม่วงออกแล้วไงใช่ไหม
อ๋อ
ใช่
ตรงนี้สวยมากน้ำลึกมาก เท่าเอวเลยค่ะ ฟินมากเลยนะคะถ้าเป็นหน้าร้อนเรามาเล่นน้ำแบบนี้
ตรง มะพร้าว ต้นมะพร้าวทิ้งแล้วตัดทิ้งแล้วว่าพอแล้วเขาตัดแกะเยอะ
ตอนนี้เพื่อนกับพิษกับเพื่อนนะคะก็กินส้มตำกันแล้วก็มาเล่นน้ำกันนะคะฟินมากนะคะต้องขอบคุณเจ้าของเกสต์เฮาส์ด้วยนะคะน้องตอยนั่นเองนะคะที่มาเอื้อเฟื้ออำนวยสถานที่สวยๆแบบนี้ให้พีทแล้วก็เพื่อนได้มาเล่นน้ำนะคะ หวังว่าเราต้องมาด้วยกันบ่อยๆเนาะดาเนาะ
ใช่
ใช่หน้าร้อนนะคะเนี่ยถ้าเราอยู่แถวๆนี้ก็จะได้เล่นน้ำสบายๆในที่สุดก็เปียกจนได้คนที่บอกไม่อยากเปียกเปียกแล้วไม่ต้องกลัวแล้ว
เปียกแล้วค่ะ
<laughs> ค่ะตรงนี้สนุกมากเลยนะตกอีกแล้วลูกอะไรนะ
<chuckles> ลูกหมักแทบจรานค่ะ
มันแต่จะล้างมันเป็นอ๋อมันเป็นที่เราชอบเก็บเป็นอะไรนะ
ใช่เป็น
หมากไม้แดง
แบนๆแบบไม้แดงใช่
หมากไม้แดงมันตกลงมาดังมากที่หลังคานะคะ
อันนี้เป็น อันนี้ไงเป็นอ๋อเป็นฤดูของมันที่มันจะออกใช่ไหม
อืม ใช่ใช่
มันเอาไปคั่วกินได้ใช่ไหมหมักแทบจรานพี่
คั่วกินมันจะมันๆอร่อยๆเป็นเม็ดอะเนาะเป็นเม็ดแดงๆใช่
อ๋อใช่ คล้ายๆอัน เมล็ดทานตะวันหรือเปล่า
มันจะอารมณ์แนวนั้นแต่ว่ามันอยู่ในป่ามันขายแพงอยู่นะขายเป็นลิตรก็แพงอยู่นะคะที่นี่
เหรอ อืม ใช่มาเก็บกินได้เนาะมาเก็บ
ใช่ ใช่ลื่นมากเลยอะ
อืม <chuckles>
<laughs> โอเคค่ะยังไงวันนี้พี่จะขอตัวไปก่อนนะคะคลิปนี้ก็ต้องขอบคุณแม่ของเพื่อนด้วยนะคะแม่ของตอยด้วยที่เตรียมส้มตำให้เราทุกอย่างเลยเนาะแล้วก็ให้เรามาเล่นน้ำนะคะเดี๋ยวก็หวังว่าจะมาเล่นน้ำที่นี่บ่อยๆเพราะว่าบรรยากาศมันสวยมากนะคะน่าถ่ายรูปสวยทุกอย่างเลยวันนี้พี่ไปก่อนนะคะฝากกดไลค์กด
ใช่ อืม
Subscribe นะคะเป็นกำลังใจให้ลูกพีช Channel ไปนานๆนะคะพี่ๆขอบคุณมากค่ะขอบคุณเพื่อนด้วยนี่เพื่อนสวยมากวันนี้ที่มาเป็นตากล้องให้นะคะวันนี้ไปแล้วค่ะขอบคุณค่ะ